สวัสดีค่ะ สวัสดี FC และผู้ติดตามทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กค่ะ มาอยู่กับพลายโค้กกับ พังพรทิพย์นะคะ สาวสีตันนะคะ โอ้ยกลมมากเลย ทั้งกลมทั้งเตี้ยเลยพังพรทิพย์นี่ ก็ได้เอามาจากแปลงปลูกหญ้าเมื่อวานนะคะ ฝนตก ก็เลยเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางผูกบ้างนะคะ นี่ก็ผูกไว้ที่โรงเลี้ยงช้าง10ทิศนะคะ หมู่บ้านตากลางนะคะ เพิ่งไปตัดอ้อยมานะคะ เปลี่ยนอาหารอีกแล้วดูพายโค้กนะคะ โอ้ยหวงมาก เสียดไว้ที่งาเลย โอ้ยพรทิพย์กลมมากเลยนะคะดู เมื่อวานเอามาช่วงเย็นนะคะ มาเปลี่ยนสถานที่ผูกบ้าง มีแต่ช้างสปาโคลนเลยนะคะ นู่นพายเต็งลี่อีกเชือกนึงนะคะ อยู่ไกลๆ เติมความหวานอีกแล้ว พายโคกหวงกินมากเลยนะคะ โอ้ย อาบน้ำก่อน ล้างดินออกก่อน อากาศไม่ร้อนนะคะนี่ อากาศเย็นสบาย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ตกมา2 วันแล้ว โอ้ย เราก็แบ่งไว้ให้กับพี่ใหญ่ด้วยนะคะ ที่บ้านพลายศิริมงคลกับพังวาสนานะคะ ตอนนี้ก็ผูกไว้ที่บ้านนะคะ <laughs> ทำอะไรนั่น <laughs> พอทิพย์ ขาด้านหลังลูก เออ นั่นแหละ นอนอาบน้ำหน่อย โอ้ย ดู <laughs> ฉีดเร็วๆนะพ่อนั่งนานไม่ได้ นั่งนานไม่ได้ ติดพุง พอทิพย์ติดพุงจะลุกแล้ว <laughs> นั่งนานไม่ได้นะคะ โอ้ย ดู สาวตุ้ยนุ้ย สาวสีตันนะคะ สาวอวบ โอ้ <laughs> โอ้ย อยากจะลุกอย่างเดียวนะคะ นี่นั่งนานไม่ได้ ติดพุง ติดพุง เอาแล้ว โอ้ย ไม่พอ2 นาทีเลยนะคะนี่ <laughs> โอ้ยมาหลอกล่อให้กินก่อนนะคะ จะอาบน้ำให้พรทิพย์ไม่ยอมอาบน้ำเลยนะ คนไม่ร้อนเนาะพรทิพย์เนาะอากาศไม่ร้อนยังจะอาบน้ำให้อีก บ่นให้ควานนะคะ ให้นั่งนานๆหน่อยก็ไม่ได้ โอ้ยพรทิพย์นี้ไม่รู้จะรีบลุกไปไหน เปลี่ยนที่ผูกไปเรื่อยนะคะสำหรับช้างครอบครัวของเรา ผูกที่โรงเลี้ยงช้างบ้าง ผูกที่แปลงปลูกหญ้าบ้าง สลับสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ
หน้าฝนต้องเปลี่ยนหลักบ่อยๆครับ มันแฉะครับมันแฉะ
หน้าฝนนี้ต้องเปลี่ยนบ่อยๆนะคะ เพราะว่าจะทำให้บริเวณที่เราผูกช้าง มันแฉะ แฉะ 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 แล้วก็จะทำให้ ขาช้างเปื่อยได้นะคะ เลยไม่ควรผูกที่จำเจนะคะ ขัดหน้าขัดตา ตลกพังพรทิพย์เมื่อกี้ไม่ยอมนั่งเลย นั่งอยู่แป๊บหนึ่งลุกแล้ว โอ้ยกรอบมาก ดูหักอ้อยนะคะ ไปแล้วไปแล้วควานเรียกไปแล้ว สงสัยไปถูต้นไม้แน่นอนเลยนะคะเนี่ย พลายโค้กยืนรอที่สูงเลยนะคะนี่
รู้นะ
ให้ถูต้นไม้ก็ไม่ยอมถูนะคะนี่ ไปอย่างเดียว กินอย่างเดียว ถูก่อนลูก อ้าว โอ้ยคันคอ <laughs> ตัวกลมมากพังพรทิพย์ ไม่ถู ไปแล้ว ไปแล้วไม่ถูไม่คันไปแล้วนะคะนี่ พรทิพย์ขี้เกียจถูนะคะนี่ โอ้ย ไม่อยากจะถูไม่อยากจะถู ไปแล้วไม่ถูไม่ต้องถู หูตั้งไปเลยนะคะดู <laughs> ไปแล้วไปผูกแล้ว หาแต่ของกินนะคะพังพรทิพย์เอ้ย เอาขอหน่อยนิดนึง <laughs> โอ้ยเอาจนได้นะคะ เรื่องกินนี้ต้องมาที่หนึ่งนะคะพังพรทิพย์ไม่ไหวไม่ไหว กลมมากเลยนะคะโอ้ย ยอด ผูกเรียบร้อยแล้วครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วนะคะอีกหน่อยก็ตกอีกแล้วนี่ ตามด้วยพายโค้กนะคะมาอาบน้ำ อาบคนละครั้งนะคะ โอ้ยดูพรทิพย์ กลมมาก กลมเตี้ยอีกต่างหากนะคะพังพรทิพย์โอ้สุดยอด น้องแก้มบุ๋มคิดถึงแล้วน้องแก้มบุ๋มน้องแก้มบุ๋มไม่มีพรทิพย์คุยด้วย
ว่ามาแก้เลยตัวบุญจ้าเนี่ย
พลายโค้กมากินน้ำก่อนนะคะ ก็ถือหอกไว้ป้องกัน
โอ้โหลง เดี๋ยวลง เดี๋ยว มาล้างเดี๋ยวลงโอ้
น่ารักมาก
เนี่ยปัญญาเรื่องสมองแล้วเหรอไป โอ้
ล้างเนื้อล้างตัว <laughs>
โอ้
ถ้าเป็นพรทิพย์ลุกขึ้นแล้วนะคะนี่ นั่งนานไม่ได้พังพรทิพย์
โอ้โห
โอ้ย พลายโค้กว่าลุกขึ้นได้ยังพ่อ
โอ้ โอ้ โอ้โอ้
ตอนนี้ก็ยังผูกไว้ที่โรงเลี้ยงช้างบ้านตากลางก่อนนะคะ
โอ้
ยังไม่ได้เปลี่ยนที่เปลี่ยนทางนะคะ ให้อยู่
แรกอย่าลุกลุก
ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับครอบครัวของเรานะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะ ติดตามกันคลิปหน้านะคะ เบญญาสิบทิศ